มึงไปไหน กลับบ้านแล้วเหรอ
ไปเข้าน้ำมั้งเนี่ย
มึงดังแกร็บเลยนะ หิวข้าวปะเนี่ย อย่าลืมสั่งนะ แอปเขียวๆอ่ะ
สัตว์ไอ้กูเลิก
มึง
เล่นนี้
งั้นมึงก็ขึ้นเตียงไปเดี๋ยวกูเหยียบให้
เอ้ยอย่าเลย
เอออย่า
โอ้ โอ้
โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้
โอ
ไปเลยครับ4 ใบ
้
ต้องคิด
โอ้
<laughs> ต้องคิด
มา
เปลี่ยนหนึ่ง
เปล่า โอเค มันขึ้นได้ไงวะกูยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
信じてよ เมื่อกี้เป็นมือที่แข็งแกร่งมากกูบอกเลย
อะไร trigger
ฮะ
trigger
ใช่
โอ้สุดเราถูกด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ trigger
อะไร
แต่
สาม
เป็น over trigger ต่างหาก
ฮิวฟอนคิโอเวอร์ <laughs> สามมากบเลย
มาเต๋า
สรุปตามตลาดแท่งเฮียนี่จริงๆมันราคาแพงจริงใช่ไหม
เออ ก็
มา3 2 8
แค่แท่งน้ำพลังทำไมมันถึงแพงได้วะ
มากกว่าตั้ง10 เท่า <laughs> มากกว่าตั้ง10
แค่แท่งน้ำพลังทำไมมันถึงแพงได้วะยังงงอยู่เลย
เอินจั่ว
คลิปไหนคลิปสองวะ
เทสสองคลิปสอง
อากิระโยรุนิโตเกเต
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับทีมฟีไม่ทีมฟวย
อาคิมินาดาเลรุ
อย่าพูดเลยดีกว่า
ทีมฟวย
กูฟวยบอกฟวยกู
ทีมฟวยทีมลิงกังกูเลยกูเลยกูนะกูจะลิงกังกู
บอก ไอ้กูรู้ที แต่กู
ไล่ทับไอหิงสาโซบัสหนึ่งหยิบโล่หรือดาบขึ้นมือได้ ในกรณีนี้ผมจะเลือกหยิบ
โลดครับ
ตัดด้วยนะเมื่อกี้
ตัดแน่ไอ้เหี้ย
คิดว่าจะตัดไหม
ตัดออกจากคลิปนี้อ่ะ
โอเค อาจ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ออกสู่สายตาประชาชีก็เลยไม่รู้
เผื่อๆโดนแบนนี่อ่ะ
ไม่แดงหรอกโดดแดงเพราะอะไร
ขึ้นมือ
ขึ้นมือดิจะเอาไปด้วยไหน
จบเทิร์น เอ้า ก็จบเทิร์นไง
ไม่ไอ้เหี้ยกูคันตากูเลยอือไงไอ้เหี้ย
พันตา
เออ มันแปลกตรงไหนอ่ะ
พี่ตาปัญญานิรันดร์กุลเกิดเมื่อพ.ศ.
ขึ้นต่อ
จะอยู่กับยายไหม แน่อันนั้นมันคุณตา
หนึ่งโป๊ะ
ไอ้เหี้ย
ซาวบอร์ดกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ย
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อพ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 อ้
โอ ยเหี้ยกูหือเลยอะ
ตลกคาเฟ่หรือจะสู้ความเท่ที่บาดใจ
เออจนมาเห็นกับตาจนมา
จนมาเห็นกับตา จนมาใจ
บาดใจว่าเจ็
ใจมาเจ็บบอกมามีบ่เฮ็ด
บ
เอามันร้องผิดอีก
เฮ้ย
เหี้ยอีกก็
สีบ่มีบ่เจ็บหัวใจ
ใจมันได้
ทั้งอาย
โอเคกูว่าไม่ต้องลบละ
โจก่อน
คลิปได้อยู่
โจ
มาแม่งหมดทุกอย่าง
ชาร์จวัดสั
เอาไอ้เหี้ยเอาจะไลฟ์แล้ว
เอาเมื่อกี้เราอะไรแวนแทนเท่ว่ะ
เออเท่วะ
ตี14
อีกครั้ง
คาคาเตโคโย
อีกครั้งไหม
ตาคาเตโคโย
14อีกครั้งไหม
มันอยากเดินเข้าไปบอกว่า
ว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรักเธอ
เสมอ
มา
ไอสัตว์ถ้ากูร้องแค่นี้แล้วกูโดนลิขสิทธิ์พิเศษนี่มัน
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนพิเศษบอกไม่โดน
ไม่โดน
เออใช่ใช่พี่เสกไปพี่เสกไม่มี
หยิบดอก
พี่เสกไม่โดนลิขสิทธิ์โอเค งั้นร้องได้หมดเลยจักรยานสีแดง
นะครับ ตูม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 โป้งโป้งโป้งตูม
ตีเลย
ประกัน
ไปเลย
ตีเลย มึงตีตรงนี้
ฮ่า
โอ้ เทคลึกช้างน้ำเพื่อหนึ่งจุด
อย่า
รีชาร์จ
เทคหรือว่าชาร์จอะไรวะ
เบนวอชชาร์จอะไร
อะไรวะ
เจ๋งว่ะ
อิทามิเนตา
ตี18
โนกาโตเดซึ
ราเชค
ยักโฮโฮ
คิวฟื้น
โอนิจังมาไดสกี้
เอาตีไหม
ดีกาตา
ไอ้เชี่ยไม่มีอะไรหรอกก็แค่ภาพโปสเตอร์ที่มึงถือวันนั้นอ่ะ
เย่กาม
โอ้โห ขอร้องไอ้เหี้ยอย่าให้ประชาชีไอ้เหี้ย
สกาม
หัวหน้าดีสยามประชาชีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมแปะไว้
มึงจำวันได้ไหมที่พวกเราอ่ะไม่อยู่หน้าเซเว่นกูโชว์ให้ดูแล้วผู้หญิงสองคนมองมาเห็นน่ะแล้วขำกันน่ะ
เออถ้า แชทอยากรู้เดี๋ยวแปะภาพไว้ให้
กูไม่แปะ
เอา
มึงมีไหมล่ะ
มี
ถ้ามีเอามาให้กูเดี๋ยวกูแปะให้
เอ
โอเค
เอ เอทิ้ง
อยากจะให้แชทรู้เรื่องนี้จริงเหรอ
ทิ้งไปแล้วช่างมันเถอะ
พี่อยากจะให้แชทรู้เรื่องนี้จริงเหรอ
ลืมละอายเฮียช่องนี้
ขอ
ช่องกูนี่แหละ
ทุกช่องเลยไอ้เหี้ย
ระบาดหนึ่ง
ไม่ใช่ช่องแวนช่องแวนมีไม่ใช่ช่องโคตรมีเลยไอ้เหี้ย อ่ะไงเซตอันนี้ก่อน
ทำไม มันเป็นไร
อ้าวไม่มีอันนั้นเหรอ
อ๋อ
ไงเซตอันนี้ก่อนอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ใบนั้นดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิเอ้ยเพิ่งเล่นเอ้ย
เอ้ยเอ้ยผมทักท้วงไว้ก่อนก่อนที่คนที่จะด่าจะหนักกว่านี้ ก็คือข้างบนนี้
<laughs> ข้างบนนี้
สื่อโซเชียลจะแดกหัวคุณ
หยิบจากเรา มาเล่น
ผมแค่อธิบายแต่
เทคเมื่อติดตั้งเมื่ออาร์มจอหนึ่ง
จัวหนึ่ง
แล้วก็อาร์มได้อีกทีหนึ่ง
อาร์มได้อีกทีในเธอนี้แล้วก็อาร์มได้
บัตหนึ่งอาร์ม
แล้วทีนี้ก็
ก็เทคอันนี้เมื่ออาร์ม โซชาร์จหนึ่ง
จะ
ชุบหนึ่งชุดหนึ่งหรือต่ำกว่าลงมาได้ ชุบอหิงสา
แล้วทีนี้อดด่าปั๊บก็จะหาว่ากูพูดมาอีกเลย
คอทิกมูลเด็กทิกมูลลงแถวหลังคาร์ชาร์จหนึ่ง
เอาเข้าไปแชทช่องนี้
อย่า แวนบวกหมื่นโอเค อันนี้บวก5,000
สักครู่ครับพี่
13
ปล่อยดีดังเช็ค
โคตรพ่อโคตรแม่แรง
เดรส
เดรสบูสบวก 20,000รวมกันเป็น
บูสโต แล้วพี่กดโบคีป่ะ
มันกดได้ด้วยเหรอ
สองอาร์ม สองอาร์ม
อ้าว
สองอาร์มไม่ขอเกสามสองอาร์ม
คิดว่าของเกรดสาม
สองอาร์มเฉย
เราไม่ได้กดเทคนี่ต่อได้บวกคีละ
ๆโอเค
<laughs> ได้บวกคีละ
โอเค
สอง damage
<laughs> ได้บวกคีละ
อ่ะ
อ๋อกูปล่อยเลยคุณต้องการ
โอเค
damage
โอเค
เชียมาขี้ใส่หน้ากูเนาะ
ฮะ
ฮะ
อาทิตยา
สองใบเลย
สองใบ
เช็ค
ฮะ
<laughs> อาทิตยา
อะไรว่าโอ้ชิบหายแล้วเช็คคิวทิกฟื้นหนึ่งไว้23,000เฮ้ยไว้20,000โทษไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เกรดสาม
How the fuck did you get there?
อาทิต
<laughs> How the fuck did you get there?
ยาสองใบ สภาพเปลี่ยนเป็นโพธนาสองใบอะ
เออ
อันตี
power
The power is 28 28 3 28 3 3 3 4
กูให้ฟอนต์ทิกเลย ตกทิก
เดี๋ยวทำเหี้ยกัน
สไลด์ โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
แต่มึงเหี้ยแล้วเนี่ย
กูตกใจ
โอ้ยเหี้ยแม่งกูร่วงเลย้
โอ
เที่ยงคืนครึ่งมึงยังตะโกนโหอยู่เลย
เดี๋ยวนี่คือเหรอ
เที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืนครึ่งไม่
เอาเหี้ยกูขอนอนกลับไป
ไม่
ฟุยโย
ฟุยโย ขอสวนกลับ ฟุยโย
誰か買えないためじゃなくて誰か買えないじゃなくて
ตีเลีย
違い含めくストーリー
พิเศษ เช็ค อีเดน เช็ค ไบรอัน
โอ้ยเหี้ยแม่งกูโดนด่าแน่
これは君の人生誰も
ดีเซ โม
が思うそれは答えなんてない
จบแล้วไม่กดแต่แรกพี่ ไม่ได้ได้คีย์เดียว
เหลือสองคี
สองคีย์ เออจะสามคีย์แล้ว
โอ้เมา
มันไม่ได้ของสามสูงกว่าแต่จริงๆพี่ก็ไม่ค่อยเล่นบาปแหละ เปลี่ยนหอกจั่วไป
อืม แล้วก็
เล่นดีกใบเถิดนี้อยากเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้โซชาร์จก่อนก็ได้กดเทคแวนเมื่ออาร์ม
เจอละครั้ง เจอละครั้งไม่กด ไม่ได้มากหรอก
มาร์การ์ดนั่นแบบมิเล่ไม่อันนั้นไม่เรียกมาร์กอันนั้นคนตาบอดเนี่ย
โอ้โหมึงเหยียดไม่เลยเหรอมึงเหยียดได้ไงมึงเหยียดได้ไงไม่บอกเลยว่ามึง
เงียบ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  กูไม่ได้บอกไอ้เหี้ยกูแค่ บอกว่าอันนั้นไม่ได้เรียกมา
เดรสปูโซเวอร์กว
ตัดออกเลยเหี้ย
น
สักครู่หนึ่งกำลัง ทับพ่อมึงตาย20,000
มึงตา
เอ้ยเดี๋ยวนะกูลืม
มีโซบะสองอ่ะ
สักครู่ ใช่แล้ว หาสองชิ้นให้ด้วย
เพลงคุ้นๆว่ะ
ไม่อยู่
อาราเวล
เพลงอะไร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 เพลงที่อะไรมั่ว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 อากาศไหม
อาราเวล เดี๋ยว นี่กะ
ฟอนตัดหนึ่ง
โอ้โห
โอเวอร์ทิกเกอร์ว่ะ
แม่ง
ทับ
พอ
ทับพ่อมึงตาย
โอเวอร์ให้แวน
สองคิ
ตัวหนึ่ง
อะไรวะอู้ ฮิวทิกเกอร์พาวเวอร์ฟื้น 2 3
ทับ
โอเวอร์
ทับทับพ่อมึงตาย
เพอร์เฟกทิ้ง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 ใครทิ้งฮิว
สองได้
คิวฮิวไม่ได้พอข้าง
คิวทิกเกอร์ฮิวไม่ได้วางข้าง
ทิกเกอร์ที่เกิดจะตีพ่อมึงตายได้
ใช่
26
26
ปล่อย คิด
มือปลอม
สแตน ต่อ Final Rust Right Unravel Boost
ไม่ได้ใช้สวานพูนะพี่ ไม่ได้ใช้สวานพูนะมีใช้ฟรีทุกเทิร์นไม่เอา
ข้อกดสกิลเขากินเพื่อนเป็นบอสแล้วก็รีไทร์ ทิกมูลไป
มีใช้ฟรีทุกเทิร์นไม่เอาพี่
เปิดช่องว่าสี่ช่อง
เอา
เดี๋ยวขอนับโซ่ก่อน1 2 3 4 1 2 3 โอเค
เอา แต่เหม็นใช้
ใช้ทำไม
ไม่มีใช้
1 2
มันยังไม่จำเป็นต้องใช้
3
เอ้า
ก็เหี้ย เข้าโซดี
เขาโซพี่อะไรคอเลยแข็งแกร่ง
แข็ง
อ้าวไอ้นี้ ลง
ดูถูกโอเวอร์ทิกเกอร์มึงอะ ใช้ได้เลย
คลออีเดน
crawl
จะว่าไปโอ้ยเฮียชื่ออะไรนะ
มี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 
กอมากิเอล สุดยอด
แข็งแกร่งสุดยอด
คออันนี้เขาคาราบัส
จะซุยโยหรือจะฟุยโย
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดันเถอะนี้ อันนี้จะโซ บวกอีเดน
ครับ
2,000 1ขึ้นทำกัด
ครับ
จะตูด
คออันนี้เขา คอโซชาร์จ2ก่อน
ครั
ชาร์จ
บ
ยัดปีกเอายัดปีก
แล้วก็คอหนึ่งตัว
僕のこと
โกโต
สแต็กอีกรอบหนึ่งคาโซ
น
見つめないで。
บวกอีเดน2,000 1ขึ้นทำกัด
โอ้คิดถึงคือทำการโอ้
นี่ออกไป คอ
โอ้ผมตาย
โซบัส4
โซวาสี่โอ้เดี๋ยวแป๊บอย่าเพิ่งทีละอย่าง เฮียอะไรบวกอะไรบ้าง เกิดที่
2,000 2,000
ไม่มึงบวก2,000กี่มึงต่อ2,000เฮียบ้าง
1กับนี้
ไม่
2เลน
มึงมี2,000มึงมี2,000สองรอบเลย
2รอบเพราะว่าสแต็กจากไอตัวเกียร์2
เออหนึ่งขึ้นห้ามการเลยเอ้าไอ้เหี้ย
ตอนไหนหนึ่งคือนั่งกัน เอาตัวไหน
กูเวน
เอาไม่ใช่ที่มึงเลือกอ่ะ
2ตัวเลย
น่ะตัวที่ตั้งแท่งอยู่หนึ่งขึ้นห้ามการ
อ๋อ ก็แค่หนึ่งขึ้นห้ามกาดใช่ไหมจะได้ปล่อยไป
แล้วก็โซบาสี่ใช่ไหม
โซบะ4ฐานะบวก5,000แวนกับบวก3คลิปอ่ะ
โซบาสี่แถวหน้าบวก10,000แวนการ์ดบวก2คี แล้วออเดอร์ที่มึงเล่นคืออะไร
ไม่มีออเดอร์
อ๋อแค่ไอเดลิกใช่ไหมที่มึงใช้
เดลิก ใช่
โซบาไปเลย
ดูดิดูดิโอ้เขาทำร้ายคนไม่มีทางสู้
แวนบวก 10,000 อุ้ยเหี้ย แวนบวก
ไม่มีทางสู้และมือ
ไม่ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะเห็นมือบาสเห็นมือบาสเยอะอย่างนั้นไม่ใช่แล้วเว้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มือบาสบาสใส่สักอย่างอะไรสัตว์
เลยนิดเดียว
นับอีกเอานับดินับให้ได้
27,000
อืม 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 ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม
25,000
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ไอสัตว์ก็มึงเห็นนี่ไหมเนี่ย
27,000ตีฮิสกิล
27,000คีสกิลออกปล่อย
27,000 นี่แท่งหนึ่งขึ้นห้ามการเนี่ย
ไม่กดสกิล 27,000
ถ้าเป็นแท่งสองขึ้นห้ามการก็น่าจะติตั้งนี้
ปล่อย
ตี23 2คิ3คิเออ
สามขี
3คิ3ได้
เดี๋ยวมึงลุกมาอีกเดี๋ยวมึงก็ลุกมาอีก ลุกทั้งด่านเหี้ย
อืม もう一度僕だって僕だけど僕
เจ้า
かった僕
เอเอสาเตเมียวฮา
が好きいだって目を離した君ないこと
ซากิมิไดโร
ไปเช็คมันจะมีไปสองเช็คคี
ฝาก
คีเวนข้อข้างไปสามเช็ค กวยดุน
เดี๋ยวเราไม่จะคีย์แวนอ่ะโอเค โอเคโอเคคีย์แวนเข้าข้าง
กดสกิล
บอกแล้วเขากลัวกูไม่ตาย
สวัสดี1 2 3 4 5จับลุก
อะไรวะ สีเหี้ยเลยแล้วแวนกู แวน
เวนตี33 4คิ ลบ2ได้
ได้ใช้สวายพูยัง
เท่าไหร่นะ33
33 4คิ
33
มิด
48
ได้เช็ค
เออมิด
มันจะมี ในมิติ27 2 คิ
ไม่ใช่ 27เท่าไหร่
มันคือน้ำการ์ด
ผมคือทำการ
โอเคใช้โล่23
5,000
มอยสตาโทตาตาโกเกยโร
วันเซ็ก
หนึ่งวิ ฝาก โนคา
37
ทีเดียว หรือ
2คิ
อ๋อเออว่ะ
1ขึ้นเท่ากับ
ใช่มันเป็นอินเดีย
อาจจะมันก็2ขีดเหมือนกัน
ใช่เฮียนั่นก็ต้องขี้พลัง โอ้โห โอ้โห ไอ้เชี่ยตายโคตรเท่เลย
ตายโคตรเลยเหี้ย โอ้ โอ้โหเฮีย
หอก ไอหอก
มันเป็น
ไอหอกหัก
คืออ่ะพูดตรงๆนะ unit อื่นอ่ะเยอะมาก เยอะมาก
แต่
ใส่เกียร์สามทั้งเด็ก คิวเล่นบาร์ดิออนเหรอ ชิบหายเถอะ
ตามนั้นแหละ
ไปอื่นก็ใส่ได้
จบจบแชทจบจบไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยกูเผางานแน่สัตว์กูว่าแล้ว
มือปลอม